สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูปิ่นอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรหอนำ ซึ่งในบทเรียนครูปิ่นได้เตรียมเนื้อหาของคำศัพท์มากมายให้เด็กๆ ได้ฝึกอ่านแล้วก็เรียนรู้ความหมายกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆ จะไปเรียนรู้คำศัพท์นั้น เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 อธิบายคำที่มีหอนำได้ถูกต้อง ข้อที่ 2 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำที่อ่านได้ เห็นไหมนะคะว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานั้นไม่ยากเลย และครูปิ่นคิดว่าเด็กๆ คงพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมเนื้อหากันเลยค่ะ อักษรหอนำหมายถึง การนำพยัญชนะหอหีบ มาวางข้างหน้าพยัญชนะเสียงหลัก และออกเสียงพร้อมกัน เช่นคำว่าหนอน ซึ่งจะมีพยัญชนะหอหีบนำหน้าพยัญชนะเสียงหลักคือ นอหนู อ่านว่าหนอน สะกดว่า หอนอ อ นอ หนอน แล้วเด็กๆ ทราบไหมคะว่า หอหีบนั้นไม่สามารถนำพยัญชนะได้ทั้งหมด 44 ตัว แต่จะนำได้เพียงพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำเดี่ยว ซึ่งได้แก่ พยัญชนะ งองู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนเท่านั้นค่ะ หรือเด็กๆ สามารถจำได้ว่า หอนำต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะ เมื่อนำหอมานำพยัญชนะต่ำเดี่ยว จะได้ลักษณะดังนี้ค่ะ พยัญชนะงองู จะได้ หอนำงอ พยัญชนะยอหญิง จะได้ หอนำยอ พยัญชนะนอหนู จะได้ หอนำนอ พยัญชนะมอม้า จะได้ หอนำมอ พยัญชนะยอยักษ์ จะได้ หอนำยอ พยัญชนะรอเรือ จะได้ หอนำรอ พยัญชนะลอลิง จะได้ หอนำลอ และพยัญชนะวอแหวน จะได้ หอนำวอ นั่นเองค่ะ และวันนี้ครูปิ่นมีหลักการจำหอนำง่ายๆมาฝากด้วยนะคะ ไปท่องตามกันเลยค่ะ หญิง หยิบ แหวน หรู จากรูปนะคะ ผู้หญิงหยิบแหวนหรูค่ะ หนี หมี เหงื่อ ไหล และวิ่งหนีหมีจนเหงื่อไหลค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำกันดีกว่านะคะ หอนำงอ เช่นคำว่า เหงา หองอเอาเหงา หมายถึงไม่คึกคักค่ะ คำที่สอง หงาย หองออายอหงาย หมายถึงอาการที่พลิกเอาด้านหน้าขึ้น ตรงข้ามกับคำว่าคว่ำค่ะ คำที่มีหอนำยอหญิง เช่นคำว่า หญิง หอยออิงอหญิง หมายถึง มนุษย์หรือคนที่เป็นเพศหญิง คำว่า หญ้า หอยออาหยาไม้โทหญ้า หมายถึง พืชล้มลุกชนิดหนึ่ง คำที่มีหอนำนอ เช่นคำว่า หนู หอนออูหนู หมายถึง ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง คำที่มีหอนำมอ เช่นคำว่า หมอ หอมออหมอ หมายถึง ผู้ตรวจรักษาโรค คำว่า หมา หอมออาหมา หมายถึง ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง คำที่มีหอนำยอ เช่นคำว่า หยอด หอยออดอหยอด หมายถึง ใส่ลง หรือเทลงคราวละน้อยๆ คำว่า หยุด หอยออุดอหยุด หมายถึง ไม่กระทำต่อ คำที่มีหอนำรอ เช่นคำว่า หรู หอรออูหรู หมายถึง สวยงามเกินกว่าธรรมดา คำที่มีหอนำลอ เช่นคำว่า หลับ หอลออะบอหลับ หมายถึง อาการพักผ่อนของร่างกาย คำว่า หลบ หอลอโอบอหลบ หมายถึง หลีกไม่ให้พบ คำที่มีหอนำวอ เช่นคำว่า แหวน หอวอแอนอแหวน หมายถึง เครื่องประดับสวมใส่นิ้วมือ คำว่า หวาน หอวออานอหวาน หมายถึง มีรสอย่างเดียวกับน้ำตาล อะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ครูปิ่นมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆอีกเยอะเลยค่ะ ในอธิบายเพิ่มเติมความรู้ เช่นคำว่า หนา หนี หนอ หมี หมอ ไหม หน้า ใหม่ ใหญ่ ไข่หวาน วานหยิบ ริบหมด จดหมาย หลายคน ฝนหลวง ทวงหนี้ หมีดำ สำหรับ จับหนอน หมอนอิง หญิงชาย เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ครูปิ่นหวังว่าเด็กๆ คงจะชอบบทเรียนที่ครูปิ่นได้เตรียมมาในวันนี้นะคะ และที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะ การอ่านหนังสือบ่อยๆ จะทำให้เราอ่านหนังสือเก่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูปิ่นต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ